เมืองนาแคนาดาฟินแลนด์อังกฤษฝรั่งอยู่แถวฝั่งพี่น้องไทยลาวหนุ่มและสาวเขมรพม่าขอกล่าวว่าสบายดีสู่คนมื้อนี้ลิงเล็กแกงน่อไม้มาเด้อจวดจาดเด้อผู้ใดอยาก โซฟีมือโอ้ย โนหน่อยตั้งกินได้บ่ครับ เนี่ย แกงใส่เห็ด แกงใส่เห็ด เห็ดหูหนูดำใส่ เห็ดขอน เด้อมีลูกโดดนำเด้อ โอ้ยกำลังฮ้อนๆเลยมาเด้อมาเด้อมาเด้อ จวดจาดเด้อ ผู้ใดบ่ได้แนวกิน แกงใส่ผักขะแยงหน้าหอมห่วยห่วย แซ่บแซ่บคือเก่า คนผู้เก่าลิงโตเก่า ต้องคนมันถ้าบ่คนมันติดหม้อเด้พี่น้อง นั่นคักบ่ หน่อน้อยๆเฮา หวาย เด้อจวดจาดเด้อ ส่ำนี้ล่ะเนาะครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่